ครับผม วันนี้ผมเต้ย channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาตามปกคลิปนะครับ พลังนะครับ โอ้โห โคตรเยอะเลย อันนี้พวกนี้นะครับ เราจะทำเป็น EP 2 EP 3 ไปถึงนู่นเลยนะครับ ไปถึง EP ไหนนะ มาดูนะครับ อันนี้พลังไฟนะครับ ไปดู มาแล้วนะครับ โอ้โห เยอะมาก ช้านิดนึงนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอด้วย ขอช้านิดนึงนะ วิ่งไล่เลยอะ ผมอยู่เซิร์ฟคนเดียวนะเนี่ย ไม่มีใครเลยนะเนี่ย เนี่ย อยู่ โอ้โห ตาย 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 อะไรอะ เออ อันนี้สกิลแรกนะครับ การระเบิด สกิลที่สองคืออะไร สกิลที่ ไม่ ไอเทมที่สองนะครับ เป็นระเบิดนะครับ เป็นสปีดคอยนะครับ ไปดูอันต่อไปกัน มันก็มีแค่นี้แหละเนี่ย อันที่สองนะครับ เป็นวอเตอร์นะครับ เป็นน้ำแหละ วอเตอร์เนี่ย วอเตอร์ น้ำเนี่ย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัดไปตอนเข้าเลยนะครับ เราก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับ มาดูสกิลกัน ระเบิดน้ำนะครับ ระเบิดวอเตอร์ อันนี้สปีดคอย สปีดคอยวอเตอร์ คอยวอเตอร์ <coughs> ขอโทษนะครับ เจ็บคอ ดูสกิลกันเลยนะครับ มา เริ่ม โอ้ย เน็ตช้าครับ ขอโทษด้วยครับ อุ้ย เป็นการเสกน้ำ อ๋อ เป็นการเสกน้ำ ดูระเบิดน้ำก่อน อุ้ย อ้าว มันก็มีแค่นี้นะครับ สปีดคอยผมเน็ตช้า มันก็วิ่งเร็วธรรมชาตินะครับ ที่สามนะครับ ตามปกคลิปเลยนะครับ ยากนะครับ อุ้ย นึกว่าดาบเล็กนะครับ ดาบโคตรใหญ่เลย โอเค ใครที่กินข้าวอยู่ขอโทษด้วยนะครับ ชิง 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 นี่ก็ดีอยู่นะ ตีไกลได้ด้วย ผมต้องตีแบบนี้นะครับ ไม่ให้ซอมบี้มันมาตีได้ เพราะเน็ตผมช้า อันนี้ก็คือพุ่มหญ้านะครับ ตายตลอดเลย อันนี้มีแค่นี้นะ อันนี้คืออะไรไม่รู้ ยากมาก อุ้ย ประตูเข้ามาไม่ได้ด้วย ตุย ตุยด้วย อันนี้คืออะไรนะ มันน่าจะเป็นอันนี้นะครับ ธนูยาพิษนะ ยิงทีเดียวคือสลบเลย น่ามันจะมีแค่นี้ ผมว่ามันจะมีแค่นี้แหละ โอเค ก็มีแค่นี้แหละครับ ไปสุดท้ายกันเลย ตีเลยซอมบี้ โอเคนะครับ อันสุดท้ายนะครับ เป็นล็อกหรือหินไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่คืออะไร ผมไม่เคยใช้ไอเทมนี้มาก่อนเลยนะครับ อุ้ย อุกกาบาตเหรอ อุ้ย ผมก็ชอบนะ มันเป็นไอ้เสาหินเยอะๆ น่ะ แล้วมันตั้งแบบเนี้ย เวลาเราไปเดินใกล้เนี่ย ให้เราปุ๊บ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 แบบนั้น มันจะลดดาเมจโคตรเยอะ โคตรเยอะ โคตรชอบอ่ะนะ ชิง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  โอ้ ชิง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  ชิง ชิง ผมว่าอันที่สามจะเป็นการตบเฉยๆ แหละ มันก็แค่หินตบ อุ้ย เอ้ย แรงนะ แรง โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ